ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นเกนชินทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในตัวตัวนี้เนี่ยผมจะพามาเก็บแร่ใหม่ในอินาซึมะนะครับ เป็นแร่ตัวนี้เป็นแร่ Amethyst Lump นะครับ โดยที่เจ้าแร่ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้หลอมอาวุธสี่ดาวเซตใหม่ในอินาซึมะนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้ craft อย่างอื่นได้อีกด้วย เดี๋ยวผมจะ ขึ้น list ไว้ให้นะครับว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง แร่นี้จะเกิดใหม่ทุกๆสามวันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครต้องการหาเพิ่มเนี่ยก็สามารถไปขอ join world คนอื่นเพื่อขอขุดเพิ่มได้นะครับ อ่าอันนี้เป็นปักหมุดของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปปักหมุดให้อีกทีถ้าหากว่าใครต้องการจะปักหมุดตามนะครับ จุดแรกที่ผมจะเริ่มเกมเนี่ยจะมาที่คฤหาสน์คาริมิสโตะก่อนนะครับ ถ้าใครมีชงหลีหรือเลเซอร์เนี่ยก็เอาสองตัวละครนั้นมาใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่า พวกเขาเนี่ยมี skill ที่ทำให้สามารถเก็บแร่ได้ง่ายขึ้น แต่ตอนนี้ผมใช้ทีมที่แบบทุกคนน่าจะมีก่อนนะครับ แล้วก็ใช้สมองสั้นลงด้วย ตรงนี้มีห้าก้อนนะครับไอ้หกดิโอเค โอเค แล้วก็พอตรงนี้เสร็จเนี่ยก็วาร์ปกลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็มาเก็บตรงทางด้านล่าง แล้วก็ผมจะมาเก็บตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้น่าจะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อไปผมมาที่ ศาลเจ้าแกนาลุคามินะครับ เออผมลืมโชว์เลยว่าว่าตอนแรกผมมีเท่าไหร่เอ่อตอนแรกที่ผมนับได้นี่สามร้อยหนึ่งเมตรหรือเปล่าวะเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองมานับทีหลัง เดี๋ยวผมจะลองตอนท้ายคลิปตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเช็คอีกทีนะครับว่าเก็บได้กี่ก้อน โอเคอ่าถ้าหากว่าใครเนี่ยอัพอิเล็กโทรกระนำได้เยอะแล้วเนี่ยถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยสามารถเข้าไปเก็บ แร่เพิ่มตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยแร่เลเวลมันยังไม่ถึงก็เลยยังเข้าไปไม่ได้โอเคผมก็มาเก็บก้อนหนึ่งตรงนี้ก่อน พอเก็บก้อนนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ มาขึ้นไปตรงนี้ต่อครับ นี่ครับตรงนี้มีสองก้อน แล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมานะครับ มาตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้มีตรงซามูไรคนนี้มีสามก้อนนะครับ โอเค พอเสร็จจากตรงนี้แล้วผมจะว่ามาเก็บตรงนี้ต่อนะครับ ตรงน้ำตกตรงนี้มีสองก้อนนะครับ แล้วก็ตรงนั้นอีกสองก้อน แล้วก็พอเก็บสองก้อนนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็วิ่งเลียบหาดไปเลยครับ จะมีอีกเอ่อแร่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ตรงนี้น่าจะมีสี่ก้อนนะครับ เฮ้ย โอเค จุดต่อไปนะครับ ผมมาตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเก็บทางซ้ายก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้อีกสองก้อน ก็วับมาที่เดิมครับ จุดแรกตรงนี้จะมีสามก้อนครับ เก็บเสร็จก็เดินตามทางต่อไปนะครับ นี่ครับทางขวานี้จะมีอยู่กี่ก้อนหนึ่ง แล้วก็ทางซ้ายมีอีกสองก้อนนะครับ พอตรงนี้เสร็จผมก็มาตรงนี้ต่อนะครับ กลุ่มแรกจะอยู่ตรงหลังบาเรตรงนี้นะครับ ตรงริมหาด นี่ครับ ตรงนี้มีห้าก้อน โอเค โอเค จุดต่อไปนะครับ มาตรงนี้ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ครับ แล้วก็ วิ่งลงมาตรงนี้นะครับ จะมีถ้ำอยู่ตรงนี้ ในถ้ำนี้จะมีห้าก้อนนะครับ จุดแรกเนี่ยจะมีสามก้อนอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้อีกสองก้อน แล้วก็วาร์ปกลับไปที่เดิมก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะข้ามก็ข้ามได้เลยครับ เพราะว่าตรงนั้นมันมีอยู่แค่ก้อนเดียว โอเคนี่ครับ ก้อนสุดท้ายของเกาะแรก ครับ เดี๋ยวมาเริ่มเก็บตรง จุดแรกของเกาะสองกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทางขวาก่อน จุดแรก นี่ครับ ตรงจุดแรกของเกาะสอง ก็เสร็จแล้วเนี่ยก็วับกลับไปที่เดิมครับ โอเค แล้วก็มาทางซ้ายต่อ นี่ครับ ตรงนี้จะมีอีกสามก้อน โอเค พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ มาทางซ้ายต่อนะครับ ว่ายน้ำไปเก็บตรงโซนเกาะนู้นอีกกลุ่มหนึ่ง ครับ ตรงนี้มีสองก้อน นี่ ต่อไปก็มาว่ามาตรงนี้ครับ ก้อนแรกของจุดนี้อยู่นี่ครับ ใกล้ๆวาร์ปเลย ต่อไปก็บินมาตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอเค ก้อนที่สอง จุดที่ นี่ครับ จุดตรงต่อไปเนี่ย ตรงนี้จะเยอะเลยครับ แล้วก็ต่อไปก็มาเก็บตรงนี้นะครับ จะมีอีกสองก้อน จุดต่อไปเนี่ยผมมาตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ แร่จะอยู่ในอ่าใน โล่สายฟ้าตรงนั้นนะครับ เอ่อ ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้มาเช็คบ่อยๆนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยเกิดแน่นอนนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าใครมีเวลาว่างจริงเนี่ยก็ค่อยมาเช็คก็ได้ครับ เดี๋ยวต้องผมต้องไปหาอิเล็กโทรกันนำมาเก็บก่อน จะได้เข้าไปข้างในได้ อันนั้นไม่ใช่นะครับ <laughs> มันสีคล้ายๆกันเฉยๆ ต่อไปมาเก็บตรงจุดนี้ครับ มีสามก้อน โอเค หันหลังมาเจอเลยครับ โอเค ต่อไปก็ ว่ามาตรงนี้เลยครับ เริ่มแรกก็ตรงข้างล่างนี้จะมีอยู่ประมาณหกก้อน นี่ครับ ตรงนี้จะมีสี่ก้อน แล้วก็ตรงแยกมาตรงนี้อีกหนึ่งก้อนนะครับ แล้วพอเก็บตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เก็บอิเล็กโตรกระนำตรงนี้นะครับ แล้วก็บินไปเกาะเล็กๆอีกฝั่งหนึ่ง จุดสุดท้ายของเกาะสองก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ โซนในเกาะสองก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาเริ่มต่อกันที่ตรงเกาะสามนะครับ จุดแรกก็วาร์ปมาตรงนี้ครับ ต่อไปก็วาร์ปมาตรงนี้ครับ ข้างบน ตรงนี้จะมีสามก้อน จุดต่อไปก็ตรงนี้นะครับ ตรงดันเจี้ยนตรงนี้ จุดถัดไปก็วาร์ปมาตรงเสาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงจุดนี้มีสามก้อน โอเค จุดต่อไป อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ยังไม่หมด เดี๋ยว ต้องวิ่งมาตรงนี้ โอเค ตรงนี้น่าจะหมดแล้ว จุดต่อไปก็วัดมาตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ลงมาตรงนี้มีอีกสองก้อน ตรงนี้มีอีกสองก้อน
相手を間違えたな。チャンスだ。
ต่อไปก็วัด จุดต่อไปก็วัดมาที่เดิมเลยครับ โอเค ตรงนี้น่าจะมี ในถ้ำนี้น่าจะมีประมาณห้าก้อนนะครับ โอเค ตรงนี้จุดก้อนแรก แล้วก็จุดสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ตรงจุดนี้จะมีอยู่ก้อนหนึ่ง แล้วก็วิ่งตรงไปทางนี้นะครับ นี่นี่นะครับ จุดสุดท้าย สอง แล้วก็สาม โอเค น่าจะครบทั้งแมปที่มีให้เก็บณตอนนี้แล้วนะครับ ครับ หลังจากที่ผมวิ่งเก็บเสร็จเนี่ย ก็มีอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ ก้อนนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ย ก่อนที่ผมจะเริ่มเก็บจะมีอยู่ ผมเนี่ยมีอยู่ สามร้อยหนึ่ง ก้อน ก็รอบตะกี้ที่ผมวิ่งเก็บไปเนี่ย ก็เก็บได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก้อนนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลย ก็หวังว่าวิดีโอตัวนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการหาแร่ Amethyst Lump ไว้ใช้คาบูสีดาวเซตใหม่ในอินาซึมะนะครับ ก็สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ